8 จิตวิทยาคุมอารมณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Podcast Wake Up Voice วันนี้เราอยู่กับหัวข้อสำคัญมากๆสำหรับชีวิตทุกคนนั่นก็คือ การคุมอารมณ์ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ โมโหแล้วพูดอะไรแรงๆ จนเสียใจทีหลัง เครียดจนปวดหัวนอนไม่หลับ หรือเศร้าจนไม่อยากเจอใคร ความรู้สึกแบบนี้เราทุกคนเคยผ่าน แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนเอาตัวรอดจากมันได้ดีไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอารมณ์ แต่เขารู้วิธีจัดการกับอารมณ์ต่างหาก วันนี้ผมอยากชวนคุณไปรู้จักกับ 8 เทคนิคจิตวิทยาง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนวิธีรับมือกับอารมณ์ไปตลอดกาล พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เทคนิคที่ 1 หยุดหายใจคิด เมื่อเราโกรธหรือเครียดสมองส่วนอารมณ์จะเข้าควบคุมโดยอัตโนมัติ ส่วนเหตุผลจะถูกปิดชั่วคราว เราจึงมักเผลอพูดหรือทำอะไรโดยไม่ทันคิด แล้วต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เทคนิคง่ายๆ คือ หยุดหายใจคิด หยุด อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งพูดหยุดทุกอย่างไว้ก่อน หายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นไว้สักครู่แล้ว ค่อยๆผ่อนออก คิดถามตัวเองว่า ถ้าพูดแบบนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์มันคุ้มกับอารมณ์ตอนนี้ไหม 30 วินาทีที่ใช้สติดีกว่าเสียใจไปทั้งวันครับ เทคนิคที่ 2 ตั้งชื่อให้อารมณ์ ฟังดูง่ายแต่ได้ผลมาก เวลารู้สึกแย่ลองบอกตัวเองให้ชัดว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดหวัง ตอนนี้ฉันโกรธเพราะรู้สึกไม่ถูกเข้าใจ การตั้งชื่อให้อารมณ์จะช่วยให้สมองรู้ว่า อันนี้คืออะไร จากเดิมที่มันมั่วไปหมด มันจะเริ่มจัดการได้ดีขึ้น คล้ายๆกับเวลาป่วยถ้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราก็ยิ่งกลัว แต่ถ้าหมอบอกว่า คุณเป็นแค่หวัด เราจะสบายใจขึ้นทันที การเข้าใจอารมณ์ก็แบบนั้นเลยครับ เทคนิคที่ 3 เปลี่ยนมุมมองด้วย reframing สมองของเราชอบตีความเหตุการณ์ตามอารมณ์ และบ่อยครั้งมันมักตีความไปทางลบ เช่นถ้าเจ้านายวิจารณ์งานต่อหน้าเราอาจคิดว่าเขาไม่ให้เกียรติเราเลย แล้วก็โกรธเสียใจ แต่ถ้าลองมองอีกมุม เขาอาจแค่อยากให้งานดีขึ้น หรือเขาเองก็กำลังเครียดอยู่ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า reframing การเปลี่ยนมุมมอง มันไม่ใช่การหลอกตัวเองแต่คือการเลือกมุมที่ช่วยให้เราอยู่รอดทางอารมณ์ เทคนิคที่ 4 ใช้ร่างกายเปลี่ยนอารมณ์ เวลารู้สึกไม่ดีลองสังเกตร่างกายดูครับ ห่อไหล่หน้าตาเศร้าหายใจตื้น แต่รู้ไหมแค่ปรับท่าทางก็ช่วยเปลี่ยนอารมณ์ได้ ยืดหลังให้ตรงเงยหน้าสูดลมหายใจลึกๆ หรือยืนท่าซูเปอร์ฮีโร่มือเท้าเอว หลังตรงเหมือนคนมั่นใจ สมองจะเข้าใจว่า เราโอเค แล้วมันจะหลั่งฮอร์โมนบวกออกมาอัตโนมัติ 10 นาทีของการเดินเร็วๆ หรือออกกำลังกายเบาๆ ก็ช่วยลดเครียดได้ทันทีครับ เทคนิคที่ 5 5 4 3 2 1 ดึงเรากลับมาปัจจุบัน เวลาเครียดวิตกคิดมาก จนควบคุมไม่ได้ ให้ใช้เทคนิคนี้ มองหา 5 สิ่งที่คุณเห็น สัมผัส 4 สิ่งรอบตัวที่คุณรู้สึกได้ ฟัง 3 เสียงที่ได้ยินตอนนี้ สูด 2 กลิ่นที่อยู่รอบตัว ระบุ 1 รสชาติที่คุณรับรู้ แค่เท่านี้สมองเราจะหยุดคิดวนและกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เหมือนกดปุ่มรีเซ็ตจิตใจครับ เทคนิคที่ 6 เขียนระบายอารมณ์ ถ้ารู้สึกหนักลองเขียนทุกอย่างลงกระดาษ หรือในมือถือก็ได้ เขียนแบบไม่ต้องเรียบเรียงไม่ต้องสวยแค่เขียนให้หมด เช่น วันนี้รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ เหนื่อยจนไม่อยากทำอะไรแล้ว การเขียนช่วยให้เรามองเห็นความคิดตัวเอง บางทีพอเขียนเสร็จเราจะรู้สึกว่าเรื่องที่คิดมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น จะเก็บไว้ก็ได้หรือจะฉีกทิ้งก็ไม่เป็นไร เพราะเป้าหมายคือการปล่อยออกจากใจ เทคนิคที่ 7 ตั้งคำเตือนสั้นๆให้ใจ เวลาคิดมากคิดลบหรืออารมณ์พุ่งแรง ให้ลองใช้คำเตือนใจสั้นๆ อย่างเช่น หยุด พอแล้ว รีเซ็ต ใจเย็นก่อน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำพวกนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือสัญญาณให้สมองรู้ว่า เราจะไม่ปล่อยให้มันลากเราไปไกล พูดในใจหรือเขียนติดไว้ในมือถือก็ได้ครับ เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉินของความคิดลบ เทคนิคที่ 8 เมตตากับตัวเอง ข้อสุดท้าย แต่สำคัญที่สุด หลายครั้งที่เราคุมอารมณ์ไม่ได้ เพราะเราโกรธตัวเองเกลียดตัวเองด่าตัวเอง ลองเปลี่ยนจากทำไมฉันโง่แบบนี้ เป็นผิดก็แค่บทเรียนเดียวก็ผ่านไป ลองคิดว่าถ้าเพื่อนเราทำพลาดแบบนี้เราจะพูดยังไงกับเขา แล้วใช้คำนั้นกับตัวเองบ้าง การเมตตาตัวเองไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือพื้นฐานของคนที่แข็งแกร่งทางใจครับ ปิดรายการ สรุปอีกครั้งนะครับ นี่คือ 8 เทคนิคจิตวิทยาคุมอารมณ์ที่คุณนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หยุดหายใจคิด ตั้งชื่อให้อารมณ์ เปลี่ยนมุมมองด้วย reframing ใช้ร่างกายช่วยจิตใจ เทคนิค 5 4 3 2 1 เขียนระบาย ตั้งคำเตือนใจ เมตตาต่อตัวเอง อย่าคาดหวังว่าจะเปลี่ยนได้ทันที แต่ถ้าคุณเริ่มฝึกวันละนิดไม่นานอารมณ์จะไม่ควบคุมคุณอีกต่อไป เพราะคุณจะเป็นคนควบคุมมันเอง ขอบคุณที่รับฟังครับ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากติดตาม Podcast ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ